สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวตุ๊กตาบาร์บี้นี่นะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้ของเราทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีกี่ตัวกันแน่นะคะ มีของแท้ด้วยนะคะ แล้วก็มีของไม่แท้ก็เยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นของเก่าด้วยนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็เคลียร์ของไม่แท้ออกไปแล้วนะคะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นของแท้นะคะ เราเมื่อวานเราไปสปาผมมานะคะนี่ค่ะ สวยมากอันนี้ชื่อว่า Blind R ค่ะ ก็ยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้า หน้าตาของ Blind R ก็จะเป็นประมาณ ประมาณนี้นะ นี่สวยด้วยแหละ แล้วก็ Blind R มีข้อต่อเดี๋ยวออกจะออกจาก stand ก่อนนะคะ นี่ ก็จะเป็น stand อย่างนี้เลยนะ ก็ นี่จริงมีสองอันแต่อีกอันหนึ่งตรง ตรงเนี้ยมันหักเราก็เลยทิ้งไปนะคะ แต่มันก็ยังอยู่หรอกมันอยู่แถวไหนไม่รู้นะ นี่ผมสวย นี่ขอขอต่อพับตรงนี้เป็นรองเท้าแตะนะคะแบบ เท้าแบบแตะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปมาเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู เธอนะมีความแบบเป็นความแบบไทย มีมงกุฎด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อแบบนี้นะคะ กระโปรงแล้วก็รองเท้าสปสปาผมเรียบร้อยค่ะ ของแท้นะ เป็นบาร์บี้ fashionista นะคะ ที่จริงผมผมตรงนี้นะคะ เขาจะยาวหน่อยนะ แต่เราตัดเพราะว่ามันดูไม่สวยนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะ ชื่อว่า Beauty ค่ะ ก็สวยค่ะ เดี๋ยวเรากันไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะ วิวดูที่ตัวต่อไปกันเลยนะคะทุกคนไปเลยมาขอบอกชื่อเลยนะคะ คือบาร์บี้ค่ะ อันนี้จะเป็นบาร์บี้แบบรุ่นแบบ made to move นะคะก็ ประมาณนี้แอบมีไฟเล็กๆคือมันเปื้อนอะไรไม่รู้นะคะ แกะไม่ออกด้วย ผมก็คือเราจะเอายางอัดไว้นะคะ เพราะว่าเรามัดผมแล้วเขานานเกินไปเราก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ ผมมันอยู่ตัวก็ใส่เป็นขนเฟลอมีกำไลนะคะ แล้วก็ รองเท้านี่จะเป็นรองเท้าอย่างนี้นะไม่เลยนะคะโฟกัสก็ไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไรนะคะนี่ ก็จะเป็นบาร์บี้ made to move นะคะ ก็สามารถขยับได้แบบเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ใช้ได้ตัวต่อไปก็เป็นผู้ชายนะคะเราชื่อว่าริโอค่ะราริโอตัวนี้นะคะ ก็จะใส่เป็น ชุดที่เป็นอย่างเงี้ย ชุดก็จะมีแบบตะข่ายตะข่ายตะข่าย ด้านหลัง อันนี้ก็ติดไม่อยู่นะ เพราะชุดมันไม่ได้แท้นะคะ ก็มีรองเท้าด้วย นี่ของไม่แท้ของเรา ไม่มีตัวเข็นเลย นี่ว่าริโอนะคะ เป็นบาร์บี้ที่เป็นแบบรุ่นกีฬานะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรบอลนะคะ เป็นกีฬาบอล นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวต่อไปเลยนะตัวต่อไปเราจะแบบรีวิวแบบยาวๆกันเลยนะคะ หน้าตาเขาก่อน หล่อไหม เดี๋ยวไปดูที่ตัวไปกันเลยสองตัวแรกจะโป๊เปลือยหน่อยนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าลูกแก้วนะคะ ผมผมฟูมาเชียว <coughs> ไปมีข้อต่อตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย ข้อต่อตรงนี้ ข้อมือค่ะ ก็จะเป็นทาง original นะคะก็ลูกแก้วค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะก็จะเป็น <coughs> นี่เลยนะ เราตั้งชื่อให้ว่าเลดค่ะแต่ตาเขามีความเหมือนราพันเซลมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ ตาเขาเหมือนแบบราพันเซลมาก อีข้อต่อทั้งตัวนะคะก็ original ค่ะค่ะ อุ้ย นี่นะ ข้อต่อทั้งตัวเลยนะคะเรดค่ะ <coughs> ตัวต่อไปนะคะก็จะชื่อว่า เออตัวนี้เก่ามากเลยนะคะคือแบบ ตรงเนี้ย <coughs> พลาสติกตรงเนี้ย เหลืองมากตอนนี้ถ้าเขาที่จริงมันจะไม่เหลืองขนาดนี้นะแต่ในกล้องมันเหมือนแบบแต่งเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้นะคนนี้ชื่อว่า ลากู เอ้ยไม่ใช่ ลาบูนะคะเอ้ย บลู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 นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะตัวต่อไปเลยนะนี่ คนนี้ชื่อว่า บลาย บายอาเอ้ยไม่ใช่บายอาค่ะชื่อนี้ชื่อว่า กรีนนะคะกรีนเธอก็หน้าตาประมาณนี้ใส่ชุดก็แวววาวนะคะขาก็จะเป็น เนี่ยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะตัวต่อไปก็จะเป็นผู้ชายมากเลยนะคะนี่ ก็อันนี้เป็นหน้าของพระเดชแต่คนนี้นะคะเป็นชื่อว่าพระเดชนะ ใส่กางเกงแบบเป็นนักหาปลานะคะก็จะเป็นนักหาปลาไปนะคะก็ดูซิกแพคสีมันแบบใหญ่มากก็ตัวเขาใหญ่อะเราไม่ค่อยชอบนะทุกคน ต่อไปไม่ใช่บาร์บี้ค่ะเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ ตอนนั้นนะคะอันนี้เราไปเจอเด็กๆนะคะแขนมาขาดแล้วก็เลยเอากาวตาช้างมาใส่นะติดไว้นะ ก็คืออันนี้เราตั้งใจว่าจะให้แฟนกับเอลซ่าแต่ตอนนี้นะคะเอลซ่าไม่อยู่แล้วก็อันนี้เป็นของเก่านะคะแต่มันมีเสียงด้วยนะ เอาลำคาญแล้วไปดูที่ตัวต่อไปกันเลยนะคะทุกคนต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะหน้าตาก็จะประมาณนี้ ไม่โฟกัส <coughs> อันนี้เราเย็บผมเองนะคะก็ ผมเยอะเราก็เลยต้องมัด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 นะคะก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะก็ นี่เป็นราพันเซลเลยนะ เจ้าชายลูกเนี่ยขึ้นมาหาฉันหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะก็คือแบบตัวต่อไปนะคะนี่ ตัวนี้จะเป็นหน้าที่เก่ามากเราไปเจออยู่นะ คือเจออะแบบตกใจมากเลยหลอนมาก เอ่อลืมไปบอกว่าคนเนี้ยเขาชื่อว่า เรนโบว์นะคะคนนี้เขาชื่อว่า หมวยลี่ค่ะ หน้าตานี้นะคะเขาเป็นแบบ เหมือนแบบบาร์บี้สัญชาติจีนนะคะแต่หน้าขนาดนั้นนะคะแต่ตัวไม่ใช่นะคะแล้วก็โอ๊ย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 ทุกคนนะแล้วก็มีเป็นน้องค่ะก็ชื่อว่าอาหมวย อาหมวยนะคะก็จะใส่ชุดแบบบ้านๆเลยนะ มันต่อไปค่ะจิตลิศ คนนี้ชื่อว่าจิตลิศเป็นเป็น เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นอะไรกับคนเอ่มไหนวะ คนนี้ค่ะทุกคนเขาเป็นพี่น้องกันนะคะมีพี่น้องเยอะมาก <coughs> คนนี้ชื่อว่าจิตลิศก็จะใส่เสื้อผ้าแล้วก็เท้าจะเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปค่ะตัวนี้ชื่อว่าพิงกี้ค่ะนี่พิงกี้เขาจะแบบหน้าแบบจีนหน่อยนะคะ ก็ใส่ชุดนี่ พิงกี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นโซเฟียค่ะก็เป็นโซเฟียแบบอเมริเตอร์นะคะแต่ตัวใหญ่มากเราก็เลยเอามาใส่นี้นะคะก็โซเฟียก็ ก็จะใส่เป็นแบบชุดแบบไปออกไปกีฬาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าตัวต่อไปกันเลยอันนี้ของแต่ที่มันพังเลยค่ะแต่มันสามารถตั้ง อะไรวะตั้งตั้งตุ๊กตาได้นะคะก็ตัวต่อไปก็ชื่อว่าบลาวค่ะ อันนี้ก็ชื่อบลาว บลาวคือแบบผมฟูมากผมหยิกมากก็จะแบบใส่กระโปรงใส่ชุดอะไรประมาณนี้ก็ขาวก็ original เหมือนกันค่ะ <coughs> ตัวต่อไปนะคะก็จะชื่อว่าเอิมผมฟูนิดนึงสตรอเบอรี่ค่ะก็เป็นฝาเป็นพี่น้องกันนะคะก็สตรอเบอรี่พี่น้องสามคนนะคะก็จะใส่ชุดอย่างนี้เลยนะ ก็ชุดแบบบ้านๆเลยนะคะแล้วก็ อันนี้นะคะชื่อว่า ออนิเตโอค่ะเอ้ยเออ ลี ลีโอนะคะชื่อว่าลีโอ หล่อมากเลยค่ะลีโอก็เป็นฝาเป็นพี่น้องกันกับผลิตนะคะแล้วก็อุ้ย คนสุดท้ายหัวหลุดค่ะ ตานี่ผมหลุดเราก็เลยเอาอันนี้ค่ะทำผมให้นางนะคะ ชื่อว่า เลอา เลอานะคะก็จะประมาณ ก็ผมยาวอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ โอเคนะคะก็ <coughs> จบกันไปแล้วนะคะกับการ รีวิวตุ๊กตาบาร์บี้ทั้งหมดนะคะที่ เรามีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้นะคะแล้วก็กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ